เอาทีนี้เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะเดี๋ยวเราย้อนไปแล่บรรยากาศวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งค่ะบรรยากาศก่อนการออกเอ่อเขาเรียกว่ารางวัลสลากสัญจรที่พังงาเออนะคะเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเขาก็มีการสาธิตการออกรางวัลทุกขั้นตอนเลยนะว่ามีความโปร่งใสค่ะมีประชาชนก็มาแลกกันคึกคักกันเลยค่ะ
กิน ครับ อืม
ก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะนายไพรัตน์แพทยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยวาทีร้อยตรีกิติภพรอดดอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายบัญชาธนูอินรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและก็มีหัวหน้าส่วนราชการมีผู้แทนกระทรวงและก็ภาคเอกชนมารวมกันเป็นสักขีพยานค่ะในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะซึ่งทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะได้จัดกิจกรรมสลากสัญจรที่ห้องไม่ฟาโรงแรมเลอเอราวัณพังงาที่จังหวัดพังงานี่แหละเพื่อที่ว่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัดได้มาเห็นกระบวนการขั้นตอนและก็วิธีการในการออกรางวัลด้วยตนเองค่ะบรรยากาศก่อนที่จะมีการออกรางวัลนะก็มีประชาชนทางจังหวัดพังงาแล้วก็ใกล้เคียงนี่เข้ามาแลกกันแล้วเออ
อืม โอ้ ครับคึกคักเลยแหละครับโดยพันโทนุ่นสั้นสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นำเจ้าหน้าที่นะครับทำการแนะนำอุปกรณ์การออกรางวัลพร้อมทั้งสาธิตวิธีการอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะครับให้กับประธานกรรมการและคณะกรรมการผู้มีเกียรตินะครับที่ได้รับชมท่ามกลางประชาชนที่มารวมเป็นสักขีพยานในห้องออกรางวัลในครั้งนี้นะครับสำหรับบริเวณที่มีการใช้รางวัลนั้นเจ้าหน้าที่มีตำรวจชุด อี โอ ดี นะฝ่ายรักษาความปลอดภัยดูแลอย่างเข้มงวดประชาชนเจ้าหน้าที่ต้องเดินผ่านเครื่องสแกนถ้าแล้วก็ทำการเล็กบัตรก่อนเข้าห้องออกรางวัลนะครับส่วนผลการออกรางวัลการรัวแล้วครับน้องยิงออมยินดีด้วยนะนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งแปดแปดเก้าเท่นะครับแปดเก้าเท่นะ
อืม อืม
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าเท่พังงาเท่อันนี้เกได้ไหม <laughs> นะครับมีผู้ถูกรางวัลทั้งเม็ดยี่สิบเจ็ดใบนะครับเราเป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบสองล้านแล้วก็ผู้ถูกรางวัลสองใบจำนวนหนึ่งคนนะครับถูกรางวัลยี่สิบห้าใบเนี่ยคนเดียวเลย
ยี่สิบห้าใบ
วาดคนเดียวยี่สิบห้าใบเลยกินเล่ตาได้ไปร้อยว่าล้านนะน้องอมก็บอกวันเนี้ย
อืม อืม